สนับสนุนโดย G-View ถ้าไม่อยากให้ Computer ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View NVIDIA Quadro มาตรฐานใหม่ของคนใช้การ์ดจอ Hardware House Smiley ไอ ที ASRock Motherboard ที่เกมเมอร์และ Overclocker เลือกใช้ และ ASUS ZenBook
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ OverclockZone ที วี นะครับ วันนี้อยู่กับผมนัทมิสเตอรี่ฮะ วันนี้ผมมี product ใหม่แล้วครับ มาพร้อมกับเคสนี่ฮะ Full Tower เลยจากทาง PLENTY ครับ มาในรุ่น ARESZE หรือ ARESZE ก็ได้นะครับ แล้วแต่ใครจะอ่านนะฮะมาพร้อมกับนี่ ดีไซน์ดำดุดันนะครับ มีการเล่นสีแดงดำนะครับ ลวดลายเยอะแยะเลย เรามาว่ากันที่ด้านหน้ากันก่อนเลยครับ ด้านหน้าเนี่ยนี่ดีไซน์หลักๆ เลยที่ทุกคนต้องเห็นนะครับ ด้านหน้าก็จะมีหูตาคอจมูกไม่ใช่ครับ ด้านหน้านะครับ เริ่มจากด้านบนนะฮะ ด้านบนตรงนี้จะเป็นโลโก้ของทาง ARESZE นะครับ ชื่อรุ่นนะครับ หรือ ARESZE นะฮะ การดีไซน์ด้านหน้านี่ก็จะเป็นตะแกรงนะครับ เป็นช่องๆ เหมือนกับช่องไดเบ ห้าจุดสองห้า นะครับ ที่ใช้ได้จริงๆก็จะมี ห้า ช่องด้วยกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ถัดจากนี้ลงมานะครับ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของพัดลมระบายอากาศนะครับ ที่จะดูดอากาศจากข้างนอกเข้าไปข้างในนะครับ เป็นระบบ Airflow ของเขานะครับ สองตัวนะครับ ด้านข้างตรงนี้นะครับก็จะเขียนว่า Super Tower นะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเขียนว่า Max Air Cooling นะครับ ตรงนี้ก็จะตัดด้วยเส้นอ่าเป็นสีเหมือนกับสีโครเมียมนะครับ เป็นดีไซน์ที่ออกแบบมาให้ดูสวยงามนะครับ ก็ดูเหมือนว่าจะเรียบๆนะครับ แต่ก็แฝงไว้ด้วยความดุนะครับ ด้วยสีสีดำนะครับ แล้วก็มีตัวหนังสือสีแดงนะครับ ทีนี้ในส่วนของพอร์ตเชื่อมต่อต่างๆ ที่เคสตัวนี้ให้มานะครับ ก็จะอยู่ด้านบนนะครับ บริเวณด้านบนของเคสนะครับ ก็จะมี ยู เอส บี สองจุดศูนย์ นะครับ Audio Jack นะครับ ไมโครโฟน แล้วก็หูฟัง แล้วก็ ที่สำคัญครับตอนนี้ ยู เอส บี สามจุดศูนย์ ครับ มีมาให้แน่นอน สอง พอร์ตนะครับ ถัดขึ้นมาด้านบนตรงนี้ก็จะเป็น แอล อี ดี นะครับ บอกสถานะการใช้งานของตัวเครื่องนะครับ แล้วก็ปุ่ม power นะครับ นี่ ปุ่ม power แล้วก็ปุ่ม restart นะครับ นี่ครับ นี่หรือ reset นะฮะ ส่วนด้านบนตรงนี้นะครับ นี่เขาก็จะดีไซน์ออกมาที่เป็นฝาที่จะถอดออกได้นะครับ นี่เดี๋ยวผมถอดให้ดูเลย ปั๊บนะครับ นี่ครับ นะฮะ ตรงนี้ก็สามารถใครที่ชอบใช้ ชุด water cooling นะครับ หรือชุดน้ำที่เรียกกันง่ายๆ หลายๆตอนนี่ ตรงนี้สามารถรองรับได้ สาม ตอน หรือใครจะ modify เป็น สี่ ตอนก็ยังได้นะครับ แต่หลักๆก็ สาม ตอนนะครับ ด้านบนก็จะมีพัดลม ขนาด สิบสอง เซนติเมตรอยู่ สาม ตัวด้วยกันนะครับ ตรงนี้ ด้านข้างตรงนี้นะครับก็จะเป็นฝาปิดแบบทึบเลยนะฮะนี่นะครับใหญ่แล้วก็ตรงนี้ก็จะสกรีนว่า Multimedia Computer System นะครับแล้วก็ตรงนี้จะมีการตีโป่งดีไซน์ออกมาเป็นแบบลวดลายเหมือนกับตัวหนังสืออะไรสักอย่างหนึ่งดูเผินๆก็เหมือนตัว G แต่ถ้าเป็นภาษาไทยก็เหมือนออ่างกลับด้าน นะครับจะกลับด้านทำไมออ่าง ตรงนี้นะครับมีการดีไซน์ออกมาให้เป็นร่องสำหรับดึงฝานะครับนี่ตรงนี้นะฮะ อันนี้ก็เป็นด้านขวาของตัวเคส มาดูอีกฝั่งหนึ่งกันบ้างนะครับนี่อีกฝั่งหนึ่งนี่ดีไซน์ค่อนข้างที่จะ แปลกตาเลยทีเดียวนะครับตรงนี้นะครับจะมีการเจาะแล้วก็ใส่เป็นตะแกรงนะครับตะแกรงตรงนี้นะครับเป็นช่องๆเหมือนรังผึ้งนะครับ แล้วก็นี่ก็เหมือนอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันแต่ว่าฝั่งนู้นเขาจะเป็นการตีโป่งออกมานูนๆนะครับแต่ฝั่งนี้เขาจะสกรีนเป็นสีเทาเข้มนะครับนี่จะเป็นโลโก้แบบนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเขียนว่า Multimedia Computer System เหมือนกันนะครับแล้วก็เหมือนกันฮะตรงนี้จะมีช่องเหมือนกับรังผึ้งนะครับก็ ช่วยในเรื่องของ การระบายอากาศหรือ Airflow ด้านใน ทีนี้ทางด้านหลังนะครับด้านหลังนี่มีพื้นที่ใช้สอยเยอะมากนะครับตรงนี้นะครับด้านบนก็จะสามารถติดตั้ง power supply ได้หนึ่งตัวนะครับด้านล่างอีกหนึ่งตัวนะครับด้านบนตรงนี้ถ้าใครไม่ติด power supply ก็สามารถใช้ช่องสำหรับใส่สายยางของชุด water cooling ได้นะครับตรงนี้สองช่องก็จะมีมาให้ถัดลงมานะครับก็จะเป็นพัดลมขนาด สิบสองเซนติเมตรอันนี้ก็จะดูดลมร้อนภายในเคสออกไปด้านนอกนะครับแล้วก็ด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นช่องสำหรับ สายยางมาให้ด้วยกันสองช่องนะครับก็สามารถใช้งานได้เต็มที่เลยครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็น ไอ โอ panel ของ mainboard ในส่วนของ expansion slot นะครับก็มีมาให้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด ช่องด้วยกันนะครับใครที่ใช้การ์ดใหญ่ๆนะครับกินสองสล็อตสามสล็อตหายห่วงครับมีพื้นที่เหลือเฟือครับด้านล่างสุดนะครับก็แน่นอนครับเป็นที่ตั้งของ power supply อีกหนึ่งตัวนะครับเมื่อสักครู่นี้ผมบอกว่าด้านบนได้ตัวหนึ่งด้านล่างอีกตัวหนึ่งก็ได้สองตัวตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันบ้างนะครับว่าจะมีพื้นที่อะไรมาให้ใช้งานบ้างแล้วก็มีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับไป แกะกันเลย ด้านในครับนี่มีพื้นที่ค่อนข้างที่กว้างขวางเลยทีเดียวตัวนี้ก็จะรองรับเมนบอร์ดขนาด เอ ที เอ็กซ์ นะครับแล้วก็ อี เอ ที เอ็กซ์ นะครับเมนบอร์ดยาวๆก็รองรับได้สบายเลยนะครับคานแดงๆตรงนี้ก็เอาไว้รองรับน้ำหนักของการ์ดจอนะครับซึ่ง ปรับได้สามระดับด้วยกันนะครับตรงนี้ ในส่วนของ drive bay นะครับนี่ฮะเรียงมาเป็นตับเลยนะครับตัดเลยสีดำแดงนะครับสวยงามเลยตรงนี้ช่อง ห้าจุดสองห้า เนี่ยมีมาให้ห้าช่องด้วยกันคือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถัดลงมาเนี่ยก็จะเป็นช่องสำหรับฮาร์ดดิสก์นี่คือ สามจุดห้า นะครับหรือ สองจุดห้า ก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก ช่องด้วยกันนะครับนะครับตรงนี้ก็จะเป็นตัวล็อกนะครับ เราแค่เสียบฮาร์ดดิสก์เข้าไปแล้วก็กดล็อกมันก็จะล็อกเลยนะครับล็อกจากตรงนี้นะฮะ ถ้าเราไม่ใช้จะดึงออกก็ปลดล็อกก็ดึงฮาร์ดดิสก์ออกมานะครับง่ายดายไม่ต้องขันน็อตขันสกรู มาดูกันที่สายของพอร์ตเชื่อมต่อกันบ้างนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มที่สายของพัดลมกันก่อนเลยครับสีขาวๆอันนี้ก็จะเป็นสายของพัดลมนะครับเป็นหัวโมเล็กนะครับอันนี้ก็จะเป็นด้านหน้าสองตัวข้างบนนี่พัดลมสามตัวนะครับเราก็มารวมเป็นจุดเดียวนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายครับอันนี้ด้านหลังครับนี่ครับเป็นหัวโมเล็กเหมือนกันนะครับสำหรับสายของพอร์ตเชื่อมต่อด้านหน้าของตัวเคสนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นอ่า ยู เอส บี สามจุดศูนย์ ครับอันนี้ก็จะเป็นพอร์ต ยู เอส บี สองจุดศูนย์ อันนี้ก็จะเป็น Audio นะครับอันนี้นะครับก็จะเป็นสายของสวิตช์ต่างๆนะครับจะเป็นสวิตช์ power reset แล้วก็ แอล อี ดี ของ hard disk แล้วก็ แอล อี ดี ของ power นะครับก็ครบครันนะครับสำหรับสายของพอร์ตเชื่อมต่อแล้วก็สวิตช์ต่างๆนะครับเดี๋ยวผมจะประกอบให้ดูนะครับว่าขนาดของบอร์ดแล้วก็การ์ดจอติดตั้งลงไปแล้วจะมีพื้นที่เหลือให้เตะตะกร้อหรือเปล่านะครับครับหลังจากที่เราประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ power supply นะครับการ์ดจอเมนบอร์ดขนาด เอ ที เอ็กซ์ หลังจากติดตั้งเสร็จแล้วนะครับก็มีพื้นที่เหลือเยอะแยะเลยนะครับขายแบนเนอร์ก็ได้นะครับพื้นที่เหลือตรงนี้ทีนี้การ์ดจอนะครับเรามาวัดให้ดูกันเลยการ์ดจอตัวนี้มีความยาวอยู่ที่ ยี่สิบแปดเซนติเมตรนะครับทั้งนี้นะครับก็สามารถรองรับการ์ดได้ถึง สามสิบเจ็ดเซนติเมตรเลยใครมีการ์ดยาวๆสบมสบายมากครับ ครับก็ถือว่าเป็นเคสอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจนะครับขนาดที่ใหญ่นะครับ Full Tower ตัวนี้นะครับใครที่ชอบตกแต่งเคสแนวดำแดงเนี่ยน่าจะเหมาะนะครับนี่ดีไซน์ของเขามาแนวดำแดงใครที่มีของดำแดงอยู่แล้วน่าจัดครับก็อย่างไรก็ตามก็ต้องขอขอบคุณทาง PLENTY Computer นะครับที่ส่งเจ้าตัวนี้ให้เราได้พรีวิวให้แฟนๆชาว OverclockZone ได้ดูกันนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับแล้วเจอกันใหม่เทปหน้าครับสวัสดีครับ